ดีครับกับเกม พับจีฮอทดอก ครั้งนี้ เราจะมาเล่นกันผมขอรับของก่อน ผลลัพธ์ทั้งหมดไปเลยนะครับ นี่คือเกม น้องโอมอย่าเพิ่งพี่เอิร์ธขอรับของก่อน กดผิด น้องโอมมาพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อม แล้วก็ เราก็กำลังจะเริ่มจะกดเริ่มแล้ว โอเคครับ แล้วก็ อืม เราก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโหลดเสร็จตอนไหน เหมือนกันนะครับ อืมผมเล่นกับน้องผมผมแต่งตัวเป็นแตงโม กันนะครับ
ฮะ
เราก็รอไป
แตงโมเหรอ
ไม่ใช่แตงโมครับกระบองเพชรนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้านะครับ
น้องผมพูดว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้า เวลาเหลือเยอะมาก
ตอนนี้เวลาแปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
หลายว่า ใช่ผมตื่นจากตอนเที่ยงคืนผมไปจุดพลุแล้วผมก็ตื่นมาตอนตีห้าครับ
ผมเหมือนกันแต่ว่าผมนอนหลับ อีก ครับ เมื่อวานนี้เราลงคลิปกันเยอะมากเลย ผมจะไปดู skill ก่อนนะครับ
ผมมี skill ประมาณนี้ มีหก skill ตอนนึงพี่ไปแต่งตัวใหม่ก่อนพี่เอาพี่เอิร์ธเอาตัวสายฟ้ามา
ตอนนี้นะครับที่ผมกำลังแต่งตัวอยู่
ยังหาไม่เจอเลย นี่ไงผมเจอแล้ว โอเคผมก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
ไปกันเลย
เราก็ต้องรอนาน ไม่มาก แล้วนี่เราก็เข้ากันแล้ว
ใช่ครับ เราเข้ากันแล้ว
เรามานั้นเป็นคนข้างบ้านผมครับ
ใช่ครับคนข้างบ้านผม
มีคนซื้อเฮ้ย น้องโอมเราเจอคน เอ๊ะ ตรงนี้อยู่เบอร์สาม โอ้ยทำไมน้องโอมต้องมาเล่นแบบสี่คนเลยพี่เอิร์ธจะเล่นแบบสอง เพื่อนมันก็แย่งคิว มาแล้วนะครับ ลงไปที่เมืองศักดิ์สิทธิ์เลยไม่กลัวอะไร วิ่งต่อเนื่องไป
ตอนนี้นะครับเรากำลังโดดอยู่ เราจะลงที่เมืองศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ มากันเพียบเลย
Number four, leave the team.
เราก็ต่อตัวกันมา แยกได้ แยก
Number three, leave the team. Number two, leave the team.
เรามาเก็บของ
ผมจะใส่ชาร์จ ด้วย
อืมแต่วันนี้เสียงพอเท่าไหร่ เดี๋ยวมีคน เกมนี้มันไม่เหมือน Free Fire มากนะครับคือ Free Fire สามารถปรับได้ แต่เกมนี้ไม่สามารถปรับปุ่มเหมือน Free Fire ได้นะครับ ใครที่เล่น Free Fire บ่อยๆต้องต้องลองมาเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ก็สนุกเหมือนกัน ไม่น่าเบื่อมาก เป็นเกมฮอทดอก
แล้วก็น่ารักด้วยนะครับ
ใช่ครับน่ารัก ผมเจอไม้ดูดซ่วม ถ้าทุกคนเคยดู Skibidi Toilet ทุกคนจะรู้ว่า มันจะมีไม้ดูดซ่วมด้วย ของคุณดาวฟุตบูม ที่ชีวิตโตคาราเต้คาเมล่าแมน เฮ้ยที่เราเจอคนครับ อันนี้เล่นหมดแรง
เราห้ามแพ้เป็นเด็ดขาดเลยนะครับ
เราเจอคน
และเราสามารถตกได้ เพราะมันตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังชุลมุนอยู่
เก็บหนึ่งครับ
สวัสดีจีเอ
สวัสดีน้องโอม สวัสดี
จะออกกล้องบ้าง
น้องผมว่าอยากเอาอยากออกกล้องมาก ผมเพิ่งทำ YouTube ไปแรกๆมันก็จะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่
แต่พอเราเรียนเดี๋ยวก็ดีเองครับ เพราะว่า
Marking target location.
ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพในการ เล่นโทรศัพท์ เราสามารถชาร์จได้ น้องโอมาดูนี่สิ
ว่า
ดูในเครื่องพี่
ว้าว
ผมตีแล้วมันอันนั้นผมเลยให้น้องผมดู ตอนแรกผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนตัวละครแล้วนะ เพื่อนผมดีนะ เบอร์สองแต่ไม่ใช่น้องผม น้องผมอยู่เบอร์สามนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครอยู่ด้านในตู้ ประตูครับหนึ่งล้ม หนึ่งล้มของเกมนี้ก็จะเป็นคนร้องไห้แบบ ก็เป็นไส้กรอก
น่ารักมากเลยนะครับ
เก็บสอง
แล้วมันก็จะไม่เหงาร้อนด้วย
Attention! The new elimination leader has appeared.
เพราะว่ามีตัวละครน่ารักน่ารักด้วย
อืมเกมนี้เล่นแบบชิวๆครับ ไม่ได้ซีเรียส
แต่ครับไม่ได้ซีเรียส
เกี่ยวของไม่จำเป็นในกระเป๋าไว้เฉยๆครับเมื่อกี้ ผมจะลองกระโดดลงไปมันจะไม่ตายนะครับเพราะเกมนี้มันไม่ตกพอดี
พี่เอิร์ธเอา ยายาไหม
พี่เอิร์ธมียาแล้ว แต่พี่เอิร์ธคิดว่าเราขึ้นไปดีกว่า อืม
โอ้โอ้ โอ้
เก็บไปสาม โอ้
โอ้
เล็งกล้องใส่เลย
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนั้นเสียงคนข้างบ้านผมเขาคุยกันนะครับเขาเป็นผู้ใหญ่
แรงมากเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยอะไร เพราะว่ายี่สิบ
โอ้โห
แต่พี่เขาอายุยี่สิบกว่าครับ ยังไม่ถึงสามสิบเลยพี่เขา แต่ผมก็ไม่ได้อะไรไม่จะไม่ได้ด่าพี่เขาหรอก แค่ผมบอกทุกคนว่าพี่เขา พูดกันอยู่ เพื่อนเพื่อนเราเจอศึกหนัก
ผมเจอครับผมเจอ
เบอร์สามผม ตอนนี้เราจะ น้องออมพี่มีปืนชาร์จรัว แต่พี่เอิร์ธซ้ำให้
โอ้โห
พี่เอิร์ธซ้ำให้แล้ว น้องโอมชอบปืนชาร์จอันไหน
ไม่
ฮะปืนชาร์จแบบไหน น้องโอมน้องโอมชอบปืนชาร์จแบบไหน แบบนี้หรือว่าแบบที่มันเป็นอันเล็กๆสองอัน แต่พี่เอิร์ธชอบอัน ไม่ใช่ไม่ชอบแบบนี้ ชอบอันเล็กๆที่มันเป็นแบบคู่อะนั่นแหละ
น้องมีอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่
โอ้เอ๊ะ
โอ้ยขอบใจขอบใจ มันน้องโอมดูเวลาลิงกล้อง น้องโอม ยิงรัวมาก ยิงรัวกว่าอันนั้นอีก
เอาไปเจอเอาเจอเหรอ
ใช่พี่เอิร์ธเจอพี่เอิร์ธลงมาบวกกับมันแล้วพี่เอิร์ธถอย
ไปลองดูนะ
พี่เอิร์ธจัดการแบบมันแล้วน้องโอมฆ่าได้กี่คนแล้ว
แค่หนึ่งคนเองอะ
พี่พี่เอิร์ธฆ่าได้สี่ นี่ครับ ตรงข้างบนทุกคนจะเห็นคำว่า ตรงเบอร์ ข้างซ้ายนะครับ ทุกคนจะเห็น แล้วก็เห็นคำว่าสังหารนั่นแหละครับ นั่นแหละคือที่ผมฆ่าไป ตอนนี้เหลือคนอยู่สี่สิบคน ในแมปในในเกมนี้มันมีคนอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับ หนึ่งร้อยคนบางครั้งเก้าสิบเก้า แต่ส่วนใหญ่ มันจะมีหนึ่งร้อยคนนะครับ มีคนมาอยู่หน้าบ้านผมครับ ผมเลยผมไม่รู้ว่าใคร เขามาเบิ้ลอะไรหน้าบ้านผมก็ไม่รู้ เบิ้ลรถมอไซค์
ไปเมื่อรถ
เฮ้ย
มอเตอร์ไซค์เฉยๆ
น้องเฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่เจอคน เบอร์สี่ฆ่าได้ เบอร์สี่ไม่ใช่น้องผมนะครับ เบอร์สามดูเลย BF โอ เอ็ม โน หนึ่ง ส่วนผมเบอร์หนึ่ง กิน กิน วันนี้ผมก็เจอคนนะครับ
Marking target location. Marking target location.
อันนี้ มันมีคนอยู่ข้างบนนะครับ เอ๊ะทำไมเป็นวันโน้นน่ะ
มาดูคนเนี่ย
ไปด้วยสิ
วงบีบแล้ว พี่เอิร์ธเลยจะหนีวงด้วย น้องอมฆ่าได้กี่คนแล้วเนี่ย
แค่หนึ่งคน
หนึ่ง
ใช่เหมือนเดิม
อ๋อมีคนลาดเหรอ
ใช่
เบอร์ไหนเบอร์สอง เบอร์สี่เหรอ
ทุกเบอร์
เอาเบอร์พี่ลาดด้วยเหรอ
ไม่
ตอนเราเล่นเราก็เราเล่นไปแบบชิวๆครับค่อยๆไป
ไม่มีใครมาผมเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไปกันต่อ
Marking target location.
เกมนี้ผมไม่ค่อยเสียเลือดเลย กินยาให้ตัวเล็กผมจะกินเห็ดให้ตัวใหญ่ขึ้นเห็ดนี้สามารถทำให้ตัวใหญ่ขึ้นได้ เห็นคนเห็นคน
ไหน
พี่พี่เจอพี่ทางพี่เอิร์ธ
นั่นอยู่แล้ว
ไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนรัก นี่เพื่อนไม่รักเพื่อนแย่ง เฮ้ยไม่เราไม่ต้องด่าเพื่อนหรอกเพื่อนเห็นก่อน ว่าเพื่อนยิงก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ย มันมาจากข้างล่าง
เออเออคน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  คนเล่คนเล่
เย้
เราชนะแล้ว บ้านเอิมข้างๆบ้านผม
เ
เปิดเพลงแม่เสือสาวนะครับ เอิมคลิปนี้ผมก็ขอจบไป แค่นี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย